สวัสดีครับ อยู่ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel V3 นะครับ ก็ ว่างๆนะ ก็เลยมาทำคลิปลงที่ช่องนี้หน่อยนะครับ ก็ เมื่อตอนเที่ยงๆเนาะผมก็มาทำคลิปแล้วนะ ลงไปที่ช่องหลักแล้วก็ช่องรองเนาะช่อง V2 นะ มารอบนี้ตอนแรกก็จะถ่ายที่ช่องหลักแหละเปลี่ยนมั่งนะมาลงที่ช่อง V3 แทนนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะวันนี้พา FC มาชมบรรยากาศสักหน่อยเนาะ นะถึงแม้ว่า FC จะไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับ วันหน้าท่านอาจจะไม่เห็นก็ได้เนาะ ตอนผมถ่ายลงที่ช่องหลักนี่ก็ นะมีคนมาดูแล้วก็คิดถึงบ้านคิดถึงอะไรนะครับ นะ ก็พามาชมบรรยากาศเนาะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3:30เนาะเป็นช่วงเวลาที่ นักเรียนเลิกเรียนนะครับนะก็ พ้นหลังปีใหม่มาแล้วนะ เดี๋ยวนี้เรื่องเครื่องเสียงนะ พูดตรงๆนะ จะแบบว่า เปิดอะไรเนี่ยก็ลำบากนะผมพูดตรงๆนะ เปิดก็ต้องเปิดให้เป็นเวลานะ ถ้าเราเปิดไม่เป็นเวลาข้างบ้านหรือไม่นั้นก็คนใกล้เรือนเคียง เขาก็มาให้เรา เบาเสียงเนาะ นะ อย่างเมื่อสัก 4-5 ปีก่อนนะผมเปิดเพลงขนาดผมหันลำโพงไปทางบ้านคนอ่ะ เอาง่ายๆยิงให้มันลงไปทางปากซอยอ่ะก็ไม่มีใครว่านะก็ซัดต้มต้มต้มไม่มีใครว่าเลยนะ พอ หลังๆเนี่ย เราอัปเกรดเครื่องเสียงขึ้นใหญ่มากนะให้มันใหญ่ขึ้นอ่ะ แล้วขนาดเราหันไปทางป่า เนี่ยอย่างผมเปิดวันที่1เนี่ยยาย ญาติกันเนี่ยข้างบ้านแกก็มาบอกว่าให้ผมเบาๆหน่อยผมบอกครับยายเดี๋ยวสักแป๊บผมก็จะปิดแล้วแหละแต่ผมก็เบาลงให้นะ แกว่าหลานแกนอนไม่หลับนะ ผมก็ใส่เกือบเต็มที่แล้ววันที่1เนาะ นี่ก็วันที่ไหร่แล้ววันที่7แล้วนะ วันนั้นมาทำคลิปลงที่ช่องหลักนะ วันที่6ก็ไปบอกวันที่5นะบอกผิดวัน <laughs> นะ อันนี้ก็วันที่7เนาะ นี่ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ผมก็ยังไม่ได้โกนหนวดเลย FC แล้วกลับไปหาโกนหนวดด้วยนะ เราไม่ได้ค่อยออกสู่สังคมเท่าไหร่เลยไม่ค่อยโกนนะ จะกลับไปอาบน้ำมาโกนนะ ก่อนจะค่ำนะค่ำแล้วเดี๋ยวหนาวนะ อันนี้หมาไป เล่นน้ำเนี่ย ไม่ใช่หมาผมนะหมาใครก็ไม่รู้นะมันตามมา น่าจะตัวที่เคยตามมาเมื่อก่อนหรือเปล่านะตอนที่ผมมาถ่ายคลิปที่ช่องหลักอะ ดูต่อทรงแล้วหน้าตามันแล้วคล้ายๆตัวที่เคยตามมานะ แต่ดูแล้วเหมือนจะเป็นหมามีเจ้าของนะ ฝายก็ เริ่มแห้งแล้งไปทุกทีนะ FC นะ เริ่มแห้งแล้งเริ่มอะไรนะ นี่จะเมษาก็จะหนักกว่านี้นะ แห้ง พฤษภาเนี่ยเข้าหน้าฝนนะแต่ยังไม่เข้าเต็มตัวนะ น้ำจะขึ้นประมาณเดือน6นะ นี่ชั่วโมง YouTube ผมก็ลดลงลดลงแจ๊บไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่หรอกนะ ผมก็ขยันทำคลิปไม่รู้จะทำยังไงนะ เนี่ยขนาดที่ช่องเนี่ย ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel V3 นะ นี่ขนาดช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ ทำมั่งไม่ทำมั่งแต่ว่ามีคลิปเก่าค้างอยู่ค้างสต็อกอยู่ ที่เคยลงไปเนาะอย่างที่ผมบอกอะ ถ้าเราลงคลิปไป ถ้าเราทำคลิปใหม่สู้คลิปเก่าไม่ได้คลิปเก่าที่เราเป็นกระแสมันจะมีอายุเวลาประมาณ1ปี เหมือนหนังภาพยนตร์อะเข้าลงได้ก็ออกลงได้นะแต่ว่าคลิปใน YouTube อะจะมีเวลา1ปีนะที่ผมไปศึกษาดูนะครับนะใครมาดูคลิปนี้ก็ ฟังผมไว้แล้วกันนะ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปที่เขาสอนอะไรก็ได้นะ เนี่ยอย่างช่องเนี้ย คนดูอยู่มีคนดูนะแต่ผมก็ไม่มีคนดูหรอกแต่เห็นยอดวิวไงแล้วก็เฉยๆ ชั่วโมงได้อยู่2ชั่วโมงนะ <laughs> นะแต่ตอนนี้ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ไม่รู้นะ แต่ชั่วโมงเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะ ได้อยู่ประมาณ2ชั่วโมงนะ ตอนนี้ไม่รู้ลดหรือยังนะFC ก็จะถามว่าทำไมผมไม่ปั่นวิว ให้ตัวเองมั่งมีหลายช่องมันไม่ใช่นะ บางครั้งผมไปดูมาตอนที่เขาสอนทำ YouTube อะ มันไม่ใช่ว่าเราจะเพิ่มวิวนะคือ YouTube เขาจะจับอะไรนะมันจับสัญญาณเราอะนะมันขนาดนั้นเลยนะ จับแบบว่า เราใช้โทรศัพท์อะไรประมาณว่าเครื่องเดียวกันไหมเครือข่ายก็สำคัญนะเครือข่ายเดียวกันไหม อินเทอร์เน็ต สายเดียวกันไหมโอ้โหอย่างนี้นะ ที่ผมเคยดูนะ ถ้าไม่งั้นน่ะผมปั่นวิวให้ตัวเองได้สบายผมปั่นชั่วโมงให้ตัวเองได้สบายแล้วเมื่อก่อนผมก็เคยปั่นไม่ใช่ไม่เคยปั่นแล้วผมเพิ่งมารู้ก็เลยไม่ปั่น เพราะปั่นไปก็ไร้ประโยชน์นะ เพราะ YouTube เขาเล่นจับอย่างนั้นเลยอะ แล้วเราใช้เน็ตสายเดียวกันไหม Wi-Fi สายเดียวกันไหมอู้อย่างนี้เลยนะ เน็ตโทรศัพท์อะไรเงี้ย Wi-Fi อะไรเงี้ยใช้สายเดียวกันไหมถ้าเราใช้สายเดียวกัน เน็ตอันเดียวกัน Wi-Fi อันเดียวกันเนี่ยแต่เราแค่สลับบัญชีอ่ะYouTube เขาก็ดูรู้นะ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ทำบางครั้งก็นานๆก็ คือมันไม่เชิงว่าเราไปปั่นวิว FC เขาตอนหลังๆผมยังไงเรียกว่ายังไง เหมือนกับว่าใช้อีกช่องหนึ่งไปดูอีกช่องหนึ่งที่ตัวเองลงคลิปไปเนี่ย เหมือนผมทำคลิปที่ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel เนี่ย ผมก็เอาช่อง V2 เนี่ยมาปั่นไม่เอามาปั่นเขาเรียกเอามาดู ว่าตัวเองลงคลิปมันเป็นยังไงมั่งนะบางครั้งก็ เอาช่อง V3 นี่แหละเข้าไปดูนะ เพราะเราคลิปตัวคลิปเตมันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็ต้องแบบให้บัญชีนึงมาดูด้วยนะว่าเราทำคลิปโอเคไหมมันมีสะดุดมี เสียงแตกเสียงผ้าอะไรหรือเปล่าบางครั้ง มันก็เกิดจากการ เทคนิคเนาะเกิดจากโทรศัพท์เรานะแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ตัวผมหรอก เพราะผมไม่ได้ตัดคลิปนะถ้าตัดคลิปมันมีสิทธิ์เป็นนะ โอ้ เครื่องนี้สงสัยต้องเอาแค่10 นาทีพอนะ FC เพราะเครื่องนี้เมมมันแค่16 กิกเองนะผมกลัวเมมมันเต็มนะ กลัวเมมเต็มไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวจะซื้อ128 กิกมาใส่นะให้มีตังค์นะ อ่ะครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะ ก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel V3 ด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ